กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเนาะภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องน้องคำนำโศกพี่น้องไอ้สนีเป็นตากล้องให้น้องสลา เพิ่นกำลังสิพากันกินหมากแซวพี่น้องเอ้ย
โอ้
ปากเปื่อย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้ฮะสิมากินหมากกะแซวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แมน
แซ่บแซ่บ
ป้าแจ่วบ่คือสิเป็นตาสิเผ็ดแท้เนาะแจ่วเนาะ
เอฟซีแบบบ่าวใต้กินเป็นตาแซ่บที่มาคามือนัดนะ
เพิ่นก็กินเป็นตาแซ่บคือว่าล่ะเนาะ
มือก็สิเปื้อนๆแหน่นิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
บายยางมาอยู่ว่านนี่ไปเรื่อยมา
อืม
เบิ่งนำกันได้อพี่น้อง
แจ่ว
แจ่วก็จวดจ้าดขนาดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตรวจจ่ายกินแล้วก็สวงเลย
เห็นแล้วน้ำลายอยากไหลแล้ว
น้องบิวเป็นผู้ไปเฮ็ดแจ่วฝีมือเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝีมือนางต้องแซ่บตลอดเลยมื้อนั้นเราก็กินฝีมือนาง
พี่น้อง
อืม
แม่ใหญ่ไปฉีดยาอีกแล้วบ่
แม่น
โอ้
น้องวิ่งโอเคบ่
เพิ่นไปสามลบแล้วยังบ่ได้ฉีดอยู่พี่น้อง
<laughs> จนเมื่อยย่างแล้วเนาะ จนเมื่อยย่างแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องกินนำกัน
เด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อเคยกินอยู่บ่หมากัน
เคย
บ่
ว้าย FC เพิ่นแฮงว่าซะนี่อันนี้แหละเขาเอิ้นหมากอันนั้นว่าซั่นหมาก
เออ ดองเอามาสินุ
หมูคือเอาในมันออกมาว่าเฮาคือกินหมดเลย
อิหยังเกาะ หมากแซว
กินบันไดบ่
กินแบบไหนบ่
คุณเจ้ากินบันไดบ่
เหมือน
เอาไปดอง
โอ้ยแสดงว่ามีแต่เฮากินแปลกกว่าหมู่กินหมดใน
บ่าวตายกินเบิดในพี่น้องเอ้ย
สวงเลยพี่น้อง
มือกล้อง
ตามกล้วยกันหยกหนึ่งแล้ว
มือกล้องกินน้ำลายสิไหลนำเลย
เอาตัวดองดีกว่าพี่น้องตัวดองมันสินิ่มนิ่มมาเด้
แต่สิแซ่บสิเด้ อืม เอ้ยแม่นตัวดองมันสิแซ่บกว่าบ่ แต่พ่อเพิ่นว่าว่าตัวดองแซ่บกว่า ต้นอยู่ทางไหนลอย หลายอยู่บ่
หลาย
หลายเลยไปเอาเนาะโอ้ยสนี่สิเอามาดองลองเบิ่งเด้อ จักสิเป็นบ่เป็นแหละ
ห้องขอผู้เจ้าเพิ่นก่อน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ว่ากกมันเป็นอะไร
เอาก็ขอผู้เจ้าเพิ่นก่อน
เดี๋ยวไอ้ตายไปเอากบเจ้ามัน
ที่ไหนไหลพ้นเกิด
กกกับกกอยู่หน้าเขาเองเลยพี่น้องเอ้ย
เลย
แม่น
อันนั้นแหละเฮือนเพิ่น
เงินเพิ่นบ่
ลงเลยพลังไปเที่ยง
เพื่อนผ่อนน้องบิว
กินนะ
มุงกระเบื้องได้
อยู่หน้านะ
มุงกระเบื้อง
เงินพอน้องบิวนะ
แม่น
แม่
โอ้เดี๋ยวสิไปถ่าย
เฮ็ดพี่น้อง
นั่นแหละ
ครบไป
ได้ว่าให้ขึ้นครัวในปันแน่บาง
แซ่บพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินจ้าเกลือหังจะมากินครั้งแรก
อืม แม่น
แซ่บแซ่บ
น้องสละก็คือสิแห้งสิมักแหล้วเนาะกินส้ม
จัดเลยพี่น้อง คุยแก้วครับ
พอบ่าวตายบ่อยู่เฮาบ่ได้กินสมตามบ่มีหมู่
เพราะว่าบ่าวตายแล้วกินไปตาแซ่บเนาะ
มีหมู่กินสม แม่น
ตัวไปดอง มันสิแซ่บกว่าพี่น้องกว่ามันสิสมแห้งกว่า
เออบ่าวตายแล้วมักส้มๆเนาะ อื
คุยแก้วคักพี่น้อง
ม เป็นไงน้องสาวอันหลานสาวสิเมื่อนำให้เมื่ออยู่บ่นี่
ทานสาวหรือน้องชาย
หลานสาว
ย่านบ่มีผู้ หนึ่งเห่าให้ไม่ใหญ่
โอ้
ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
นางต้องอยู่นึ่งข้าวให้แม่ใหญ่กินพี่น้องเอ้ย
งาม
แม่น
เพราะว่าบางที่ แม่ใหญ่เพิ่นบ่ได้อยู่
อ๋อ
เพิ่นไปหันไปนี่ก็
อืม
สิได้น้องบิวได้หนึ่งเขาให้พี่น้อง
โดยโดยโดยอืม
หนึ่งเขาให้น้าบ่าวแล้ว
บ่ลิงเด้ซะ บ่ลิงนี่เป็นจ่าเลี้ยงงัว
เอาเลี้ยง ไปเลี้ยงงัวพี่น้อง งัวก็บ่ได้หลายโตดอกพี่น้องงัว 2-3 โตหนึ่ง
โอ้
แต่ว่าห้ามบ่มีหม่อง
หม้องเลี้ยง
สถานที่ให้มันน่ะหม่องเลี้ยงนะ
อืม
เลยจุงเลี้ยงนำหนทาง
เจ้าให้หน้าข้างหน้าเด้
อ๋อ จูงเลี้ยงในหนทางนะ
เออ
อืมระวังงัวโคมจ้ะเด้อ
แถวไหนหน้าคันหน้าเขาอย่าง
อืม
บ่มีเดินบ่มีหยังให้
ใส่ถุงเลยยังไปจก
เลี้ยง
อืมโดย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 เราบ่มีเดินกักขังมันไว้เนาะ
บ่มาก แต่ก็มันบอกว่าก็อ่อนค่ะว่ะ มันบอกว่า
อ๋อเจ้าหมังใหญ่
อืมพี่น้อง
คุยแก้วคักรถ
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้อง บ่าวตายกินพี่น้องเอ้ยเราสิคุยแบบนี้เลยนะพี่น้องนี่ๆๆเราสิเอาลงใส่แจ่ว โอ้นอ
เอาแบบซี่เลยพี่น้องเอ้ย
ื ม
เอาบ่วงสดน้ำอีกบ่
แม่ปุ้งเฮา
พอทำประเทศแจวน้ำมันก็เลยไปสด
แม่น อันนี้กินหยังอันนี้น่ะ
ผักแซว
บักลำไย <laughs> กินบักแซวแล้วมานั่งกินบักลำไย
เอามากินนมบ่
นุ่มๆมันจั่งแซ่บ
ลงเลย
ลงไหม
มาแต่ซักยาบ่
บ่ได้ซักชาวน้ำบ่พา
เอ้าไม่จังไรจังซัก
ตัดทรงรุดเขาบ่ซักไผ
โอ
สองเทื่อ้แท้ก็ยังรุดอยู่ยังบ่ได้เขาว่า
สามเที่ยว สามเที่ยวไปยังบ่ได้ซักอยู่เนาะ
เขาเจ้าแทกให้อย่างดีหลายๆกันตอนสุดท้ายมาเด้อกินส้มเด้อ
มากินสมมา
มักแซว
กระดองมันทำไงถ้ากระดองมันสะมันเป็น
มันร้อนให้อากาศมันร้อน
สามเทื่อกวดก็ยังรุด
อืม
ตั้ง ตั้งทรงขึ้นแห้งเขาเจ้าก็บ่ซักให้
อันนี้ต้นทรงรุด
แบบทรงธรรมดาเขาเจ้าซัก
รุดก็บ่ได้
ขึ้นก็บ่ได้เอาแบบพอดีพอดีนะ <coughs> ก็ดีเนาะเขาเจ้าแทกแบบนี้
เฮ้ย
ผมฮ้อนขึ้นหลาย
แล้วอย่างไปกินน้ำหมากมันทุกแจ็คจะหล่นที่ดินแค่
ผมฮ้อนขึ้นหลายห้วย
มันทุกมันหล่น
จะช้างซ้ำ
อืม
แบบคือหมากดอง
โลกประจำตัว
หนักชมอ่ะ
อืมๆๆ
ป้า
สิได้นอนบ่นอนใหม่
บาวลี่
มันขึ้นย้อนว่าแข่งแดด
ได้นอนบ่แรง แหม พากันยิ้มอีก
เอาไปนั่งเฮียงกันเด้อค่ะ
กินกะแลมกับกินกะแลมก็บ่ได้ให้กันกิน
ลงมา
โอ้ย
<laughs> บ่ตายกับน้องชายนี่ไผสิหล่อพี่น้องอ่ะลองเฮ็ดหน้าซื่อๆมึงดู <coughs> อืมเต้าพี่น้อง น้องชายเพิ่น
ผ่านเหรอ
เอ้าเค้กบาทเอาตา
ว่า ลงมาตลอด
<coughs>
ครบแล้วบ่
มีอย่างฮอด
เผ็ดว่าซั่นโป๊บเลย น้องสละนี่บ่เผ็ดบ่เนาะ
อืมเคยกินแบบนี้
อืมน้องสละเคยกินแบบนี้ว่าซั่น
เมื่อคืนนี่ยังก้อยก้อยกินกลางคืนเมื่อคืน
น้องสละอย่ากินเผ็ดแล้วเด้อ ผมลูกบ่ป่งซะเด้อ <laughs> เอ้ย
บ่ ไว้ จะเป็นเน่นน้อยจะประจักษ์
กินเผ็ด <laughs> กินเผ็ดหลายได้ยินแต่ผู้เฒ่าเขาเจ้าเว้าดอก
อ้ายก็บ่ซ้ำน้องแล้วพี่น้องเอ้ยเกิดก่อน
อา อ้ายก็สิ
เฒ่าก่อน
แม่น บ่เฒ่าดอก ตอนนี้กำลังซอยกันเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องบิวก็สิผูกเหล็กอยู่ทางในพี่น้องเพิ่นสิเทคานเทคานแบบนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ใกล้แล้วพี่น้อง
มาเที่ยวหน้าก็คือเจนมุงหลังคาบัดนี้
แม่นอยากเห็นต้นมุงหลังคาแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นเพราะว่าเฮาก็เร่ง
แม่นอัน FC เพิ่นก็ลุ้นตอนมุงหลังคาแหละว่ามันสิพอบ่สิแล้วบ่แบบนี้นะ
โดย
ก็อยากเบิ่งคือเฮานี่แหละเฮาก็ยังอยากเบิ่งเนาะ
คือพ่อน้องบิวกับเทคานบ่าวตายก็เป็นผู้กบไม้พี่น้องเอ้ย
โดย <coughs> แต่ก็ซุมเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่าบ่ได้หยุดจักมื้อนะเฮ็ดคุมื้อคุมื้อคุมื้อเฮ็ดมื้อใดก็จนเช้าค่ำเช้าค่ำเนาะก็สมว่าเราบ่ได้จ้างสร้างหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือแบบเฮ็ดเองเนาะอ้ายเพิ่นแล้วก็บ่าวต่ายแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาช่วยนำ
เฮ็ดกันเองพี่น้องเอ้ย
เผ็ดเลย
แล้วก็หลานสาวก็สิส่งปูน น้องลิง น้องบิวส่งปูน
แบบนี้แหละ บ้านเฮาก็เฮ็ดกันแบบครอบครัวแบบนี้แหละพี่น้อง
โดยแม่น
เข้มเลยอันนี้ กินอ่างซะนี่จ้ะ
ตอนนี้อยากเด้อ
ให้กินให้แซ่บ
น่ะแห่งกินแห่งแซ่บว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
น้ำตาไหลเด้
กินแล้วว่าไปนอนไห้บ่ <laughs> พี่น้องเบื้องหลังการกินแล้วคือไปนอนไห้อยู่ เผ็ดแฮง
เจ็บน้ำตาก็บอก
แล้วได้ น้องมื้อนี้เราก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำนำโชคเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมเพิ่นหลายๆแหน่เด้อ คือแบบว่า คนติดตามเพิ่นผ่านเนาะก็ยังเวลาเพิ่นยังบ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อต้องเบิ่งเวลาให้เพิ่นแหน่เด้อฝากเบิ่งฝากชมนี่แหละฝากเป็นกำลังใจให้นางนำ สบายดี